กาจิอิคุตะเรื่องราวของรูโดเด็กหนุ่มที่มีสายเลือดของอาชญากรด้วยสายเลือดอาชญากรของเขานี่เองทำให้เขาถูกดูถูกจากเมืองที่เขาอยู่เพราะในเมืองแห่งนี้ได้แบ่งออกเป็นถึง3ชนชั้นด้วยกันนั่นคือชนชั้นผู้คนที่อยู่ในเมืองเป็นเมืองแห่งศรีวิไลที่สามารถใช้สิ่งของหรือสาธารณูปโภคได้อย่างสิ้นเปลืองและข้างนอกนั่นคือสลัมบุคคลที่ได้ถูกขับไล่จากผู้คนที่อยู่ในเมืองและถูกมองไม่ต่างกับขยะและสุดท้ายนั่นคือห้วงเหวลึกห้วงเหวที่ไว้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งสิ่งของปฏิกูลสิ่งของที่ไม่ต้องใช้แล้วของคนที่อยู่ในเมืองชั้นในและเมืองแห่งสลัมนอกจากนั้นห้วงเหวลึกนี้ก็ไม่ได้ทิ้งเพียงแค่เศษขยะเท่านั้นนอกจากขยะที่เขาทิ้งแล้วนั้นก็ยังมีผู้คนที่ได้ทำความผิดหรือเขามองว่าเป็นบุคคลที่อยู่นอกรีตจากเมืองแห่งนี้ก็จะมองไม่ต่างกับขยะด้วยเช่นเดียวกันแต่อยู่มาวันหนึ่งรูโดนั้นได้ถูกป้ายความผิดจากความผิดที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อเพราะเขาได้ถูกโบยความผิดคดีที่รูโดนั้นได้ฆ่าพ่อบุญธรรมของเขาอย่างเล็กซ์ซึ่งความจริงแล้วนั้นรูโดไม่ได้เป็นคนทำเลยซึ่งจากความผิดนี้เองทำให้รูโดนั้นได้ถูกทิ้งมายังห้วงเหวลึกซึ่งนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่รูโดนั้นได้มีความแค้นกับคนในเมืองนี้และเขาอยากจะแก้แค้นคนที่อยู่ในเมืองและแก้แค้นคนที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคนที่ฆ่าพ่อบุญธรรมของเขานั่นเองและการร่วงโรยของรูโดนั้นไม่ใช่เป็นจุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของโลกใบนี้โลกที่ไม่ได้มีเพียงแค่เมืองที่เขาอยู่เพราะเมืองที่เขาอยู่นั้นไม่ใช่เมืองธรรมดาแต่เป็นเกาะลอยฟ้าที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาและเป็นเมืองที่ทิ้งขยะลงมายังพื้นโลกแห่งนี้และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวของความแค้นและการเดินทางเพื่อที่จะเรียนรู้โลกใบนี้ว่าโลกใบนี้นั้นมันเป็นเช่นไรกันแน่ซึ่งเส้นทางของความแค้นรูโดนั้นจะเต็มไปด้วยเรื่องราวอะไรบ้างก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของกาจิอิคุตะ ครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านวันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่องกาจิอิคุตะนะครับในที่สุดผมก็หาจังหวะและโอกาสที่ดีที่ผมจะได้มาแนะนำหนึ่งในการ์ตูนใหม่ที่น่าสนใจของซีซั่นนี้ได้สักทีกับเรื่องกาจิอิคุตะนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่เพื่อนผมและหลายๆคนแนะนำมาพอสมควรว่านี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่อยากให้จับตามองอย่างมากๆเพราะว่าจากเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนที่สามารถซื้อได้ผ่านทาง Phoenix นะก็มีลายเส้นที่น่าสนใจและเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่แล้วด้วยแต่พอเป็นในรูปแบบแอนิเมชันโดยการทำของซูโอโบนซึ่งซูโอโบนนี้ก็เป็นซูโอที่หลายๆคนก็รู้จักกันดีใช่ไหมครับคือซูโอที่ทำของ My Hero Academia ซึ่งพอเขามาทำเรื่องของกาจิอิคุตะนะก็เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่รู้ได้เลยว่าซูโอโบนนะเขาลงทุนอย่างมากในการสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกและงานภาพที่โดดเด่นอย่างมากนอกจากงานภาพของเรื่องฉากแอคชั่นที่ smooth ลื่นไหล และดุเด็ดเผ็ดมันตามเรื่องราวที่มีความแค้นของตัวรูโดและความบ้าคลั่งในเรื่องราวด้วย ทั้งงาน 2D และงาน 3D ที่ทำได้อย่าง smooth น่าหลงใหลและน่าติดตามไปอย่างมากในทุก fight scene หรือแม้แต่การทำ reaction หรือสีหน้าต่างๆ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมทางซูโอโบเลยว่าซูโอโบนั้นได้ทำงานภาพได้สวยสดงดงามมากๆ และที่สวยที่สุดคือเวลาเป็นช็อตสำคัญสำคัญการแสดงสีหน้าตัวละครไม่ว่าจะเป็นการแสดงสีหน้าในความสู้ความแค้นและการโชว์ moment สุดเท่ในเรื่องราวซูโอโบสามารถสื่อตรงนั้นได้อย่างดีอย่างมากๆ และสื่อออกมาในเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนให้ออกมาเป็นงานแอนิเมชันได้อย่างง่ายดายมากขึ้น และเราได้เห็นเลยว่างานภาพที่มันถูกเคลื่อนไหวจากเวอร์ชันมังงะหนังสือการ์ตูนพอเป็นงานแอนิเมชันที่ดีๆ แบบนี้มันออกมาเป็นเช่นไร อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยว่าซูโอโบคุณทำได้เจ๋งอย่างมากๆเลย ที่ทำให้จากงานภาพที่มี art style กราฟฟิตี้สุดโดดเด่นอย่างนี้ได้ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นงานแอนิเมชันที่ดีแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือนอกจากงานภาพที่ดีแล้วก็ต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องกาจิอุตะนั้นก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมากๆ เพราะเรื่องกาจิอุตะนั้นเป็นเรื่องราวที่เราได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนั่นคือเรื่องราวของการแบ่งชนชั้นต่างๆ ซึ่งการแบ่งชนชั้นนี้มันก็สอดคล้องกับอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือการทิ้งขยะด้วย ซึ่งสองสิ่งนี้มันเป็นแกนหลักสำคัญที่มันอยู่พร้อมกันกับเรื่องราวทำไมถึงเป็นการแบ่งชนชั้นหรอ เพราะเรื่องราวที่เราได้เห็นตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นคือเกาะที่รูโดอยู่นั้นเป็นเกาะท้องฟ้าที่ทิ้งขยะลงมาพื้นโลกใบนี้ ซึ่งก็นี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบ่งชนชั้นแล้วคือ คนที่อยู่บนเกาะท้องฟ้าเปรียบเสมือนเทพเจ้าราชาที่แบบทำอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิดทิ้งขยะลงมาอยู่พื้นล่าง โดยไม่คิดทำให้ผู้คนที่อยู่พื้นล่างนั้นประสบพบเจอกับมลพิษจากขยะต่างๆ มากมาย และนอกจากนั้นขยะมากมายที่ลงมาอยู่พื้นโลกนี้ มันก็มีสิ่งสถิตไว้อยู่ ซึ่งอันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนกับเรื่องราวของพลังของเรื่องกาจิอิคุตะด้วย กาจิอิคุตะนั้นจะมีการพูดอยู่เสมอว่าทุกสิ่งของนั้นถ้าถูกประคบประหงมดีๆ ก็จะสามารถแปลเปลี่ยนสิ่งของนั้นเป็นจินกิได้ ซึ่งคนที่สามารถประคบประหงมของสิ่งนั้นจนมีพลังเป็นจินกิได้นั้น เขาก็จะเรียกว่าพวก Griever ซึ่งรูโดนั้นก็เป็น Griever ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากมีจินกิแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าฮันจูด้วย ซึ่งฮันจูนั่นคือแรงรวมของขยะมากมายมหาศาลที่ถมกัน แต่พลังของจินกินั้นจะเป็นพลังของด้านบวก ซึ่งพลังของด้านบวกที่แปลเปลี่ยนสิ่งของที่ประคบประหงมเป็นอย่างดีแปลเปลี่ยนเป็นอาวุธ แต่ถ้าเป็นพลังในแง่ลบก็คือจะเป็นของพวกฮันจูที่แปลเปลี่ยนพลังด้านลบมากมายมหาศาลกลายเป็นรูปร่างของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่ทำให้เกิดความวุ่นวายในโลกใบนี้ ซึ่งคนที่จะสามารถจัดการกับพวกฮันจุนได้นั่นคือพวกของที่มีพลังจินกิ ซึ่งในโลกนี้คนที่ทำหน้าที่ในการกำจัดพวกปีศาจกองขยะนั้นนั่นคือพวกของกิเวอร์ด้วย และกลุ่มที่ลูโดอยู่นั่นคือกลุ่มนักเก็บกวาด ซึ่งกิเวอร์นั้นก็จะมีคู่ตรงข้ามอีก นั่นคือพวกของนักทำลายล้างอีก ซึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่านอกจากชนชั้นแล้วก็จะมีการฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นเหมือนหยินหยางกันด้วย มันเลยไปทำให้เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจ และชนชั้นผมย้อนกลับไปในบนเกาะท้องฟ้าอีก ในเมืองของที่รูโดอยู่นั้น มันแบ่งออกเป็น 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกคือชั้นเมืองชั้นในที่มีความสุขสบายสามารถใช้อุปโภคบริโภคหรือแม้แต่สิ่งของได้อย่างไม่มีวันจบสิ้น เดี๋ยวก็มีของใหม่มาทำให้ผู้คนที่อยู่ภายในนั้นจะใช้ของแบบไม่คิดหน้าคิดหลังเลย และทำให้เกิดขยะจำนวนมหาศาลมากมาย และคนที่อยู่มุมนอกนั้นคือสลัมด้วย พวกสลัมนั้นก็จะมีการเปิดเผยในเรื่องราวนั่นคือพวกเขานั้นเป็นลูกหลานของอาชญากรของคนในเมืองทำให้พวกเขาถูกขับไล่ออกมา ดีดออกมาจากเมืองชั้นใน ซึ่งพวกเขานั้นก็จะถูกดูถูกจากคนที่อยู่เมืองชั้นในด้วย แต่ว่ามันก็ยังมีต่ำกว่านั้นคือคนที่เป็นฆาตกรในฆาตกรที่คือลูกหลานของฆาตกรหลายๆคนที่อาจจะมีความหลงไหลในบางสิ่งบางอย่างที่กับคนที่อยู่ภายในหรือแม้แต่รูโดที่เขามีความหลงไหลในการเก็บขยะจากคนที่อยู่ภายในเมืองชั้นในด้วย แต่นั่นแหละการที่รูโดนั้นเขาชอบเก็บขยะจากคนในเมือง เพราะว่าเขาสามารถสัมผัสได้ถึงของบางสิ่งบางอย่างที่สามารถใช้ต่อ และเขารู้สึกโศกเศร้ากับของที่นั้นที่ถูกทิ้งขว้างอย่างไม่ใยดี ซึ่งมันเลยเป็นหนึ่งในต้นตอของพลังของรูโดด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผมพูดถึงชั้นสุดท้ายต่อก่อนที่ผมจะพูดถึงรูโดแบบเต็มๆนั่นคือห้วงเหวลึกที่ไว้ทิ้งทุกสิ่งอย่างและนั่นแหละคือต้นตอหลักเลยนั่นคือพวกที่อยู่บนท้องฟ้านั้นได้ทิ้งขยะโดยไม่คิดหน้าคิดหลังทำให้เกิดสภาพแวดล้อมสุดแสนอันตรายที่ทำให้คนอยู่พื้นล่างนั้นไม่สามารถอยู่บนโลกใบนี้ได้ ทั้งอากาศที่เป็นพิษบางสถานที่นั้นจากพื้นที่ธรรมดาก็กลายเป็นพื้นที่พิษร้ายที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้หรือถ้าอยู่อาศัยได้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องใช้เครื่องฟอกอากาศอยู่ตลอดเวลากับคนที่อยู่ในเมืองนั้น หรือถ้าออกนอกเมืองก็ต้องใส่หน้ากากกันสารพิษต่างๆ เพื่อที่จะไม่ให้ดูดสารพิษจากพวกกองขยะที่ทับถมลงมาด้วย อันนี้คือเนื้อเรื่องแบบเปลือกหนึ่งของกาจิอุกุตะนะครับ แต่ว่าเนื้อเรื่องที่เป็นจุดแกนหลักและเป็นเหมือนจิ๊กซอว์สำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆ นั่นคือเรื่องราวของรูโดนั่นเอง ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและคนคนหนึ่งที่มีการบอกถึงเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างด้วยเช่นเดียวกันก็จะมีประมาณอีก2คนนั่นคือตัวละครเล็กที่เป็นพ่อบุญธรรมของเขาและเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวด้วยที่ทำให้เป็นแรงผลักดันแรกของรูโดที่อยากจะกลับไปสู่บนเกาะแห่งท้องฟ้า ซึ่งเราก็ได้รู้จากเรื่องราวว่าการไปเกาะแห่งท้องฟ้านั้นไม่ได้ไปแบบง่ายๆ มันมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รูโดนั้นไม่สามารถจะไปได้แบบทันทีทันใดเขาเลยต้องร่วมมือกับคนที่อยู่ในนักเก็บกวาดต่างๆ ด้วย เพื่อที่จะช่วยงานของนักเก็บกวาดและถ้าเขารวบรวมข้อมูลได้มากพออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ขึ้นลงบนเกาะแห่งท้องฟ้าได้ตามที่เขาหวังเพื่อที่จะแก้แค้นกับตัวฆาตกรที่ฆ่าพ่อบุญธรรมเขาด้วย ซึ่งอีกหนึ่งตัวละครเมื่อรูโดนั้นได้หล่นลงมา แล้วก็เป็นเหมือนผู้มีพระคุณและก็กึ่งจะเป็นพ่อบุญธรรมของเขาด้วยอีกหนึ่งคนนั่นคือตัวของเอนจินที่เราได้เห็นว่าเขาคือคนที่อยู่ในหน่วยของนักเก็บกวาดผู้ที่มีพ ลังจิงกิอันสุดแสนแข็งแกร่งด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นหนึ่งในพลังแรกๆที่เราได้เห็นถึงพลังจิงกิแบบเป็นรูปธรรมว่าถ้าคุณประคบประหงมดีๆจะเป็นยังไง อย่างร่มของเอนจินนั้นมันเป็นร่มที่มีทั้งพลังการป้องกันและพลังโจมตีอันสุดแสนแข็งแกร่งมากๆในเรื่องราว ซึ่งนอกจากเอนจินแล้วที่เขาเป็น Giver ที่มีความแข็งแกร่ง แต่ว่าในเรื่องราวเขาบอกว่าคนที่มีพลังของ Giver นั้นไม่ได้มีเยอะแยะมากมายเป็นกลุ่มคนกลุ่มคนหนึ่งและเป็นกลุ่มคนที่สำคัญอย่างมากในการจัดการกับเหตุการณ์หลายสิ่งอย่างทั้งเรื่องการเก็บกวาดช่วยเหลือผู้คนภายในเมือง เรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์กับคนที่อยู่เบื้องล่างโลกใบนี้ด้วยนะครับซึ่งกลุ่มคนที่อยู่ในขั้วตรงข้ามนั่นคือกลุ่มคนของนักทำลายที่ทำทุกสิ่งอย่างตามที่พวกเขาต้องการทั้งการฆ่าคนหรือการแย่งทรัพยากรกันในโลกพื้นล่างนี้ ซึ่งที่ผมบอกว่าตัวรูโดนั้นเป็นจุด key สำคัญนั่นคือรูโดนั้นเขามีพลังจิงกิที่แปลกต่างกับคนอื่น ซึ่งจิงกิของรูโดนั้นคือถุงมือของเขานั่นเอง ซึ่งถุงมือของเขานั้นเป็นถุงมือที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าพลังของจิงกิของรูโดนั้นเขาสามารถแปรเปลี่ยนของที่เขาสัมผัสนั้นให้กลายเป็นจิงกิได้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ขอบเขตถึงพลังของรูโดว่าพลังของเขานั้นมันมีมากมายมหาศาลขนาดไหน แต่เรารู้เพียงแค่ว่าสิ่งที่รูโดจับหรือสัมผัสเป็นจิงกินั้นจะสามารถใช้พลังของมันได้อย่างช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเมื่อใช้พลังเสร็จสิ้นของสิ่งนั้นก็จะแตกสลายและหายไป ซึ่งจากเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างนี่แหละมันทำให้เราเริ่มอยากจะรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ว่าเฮ้ยเรื่องราวโลกใบนี้มันเป็นยังไง มันมีความขัดแย้งยังไงบ้างกับมุมมองของคนที่อยู่บนพื้นล่างกับพื้นบน เมื่อได้เจอกับรูโดที่เป็นคนพื้นบนแล้วเราก็ได้เห็นว่าตัวของมนุษย์ที่อยู่พื้นล่างนั้นก็มีหลายแบบทั้งมนุษย์ที่หวังมองคนที่อยู่บนพื้นบนว่าเป็นคนที่อยู่สุขสบายไม่ได้ลำบากอะไรดูถูกดูแคลนคนที่อยู่บนพื้นบน และคนพื้นล่างก็มองไม่ต่างกับสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจด้วย ซึ่งเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือนการแบ่งแยกชนชั้นที่ผมพูดไปแล้วด้วยคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีการแบ่งแยกชนชั้นให้เราได้เห็นตลอด แต่ว่าสุดท้ายสุดในทุกการแบ่งแยกชนชั้นนั้น เราก็จะไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่เรื่องเลวร้ายอย่างทีเดียว แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าความหวังด้วยรูโดตามเรื่องตามราวมันก็จะมีการบอกว่าเขาแค้นมาก และแค้นจนเขาสามารถใช้พลังได้ แต่ความแค้นนั้นมันไม่ใช่จุดสำคัญในการใช้พลัง เพราะจิงกินั้นการใช้พลังของมันอย่างแท้จริงนั่นคือ คุณต้องนึกถึงคุณค่าของสิ่งนั้น และคุณค่าสิ่งนั้นแหละ มันจะทำให้รูโดนั้นสามารถใช้พลังได้ ซึ่งกว่าเขาจะรู้ตัวจุดเริ่มต้นของเขานั้นคืออะไร ซึ่งผมก็พูดไปแล้วในระดับหนึ่งคือรูโดนั้นเป็นคนที่สัมผัสได้ถึงพลังงาน หรือบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในขยะ และความรู้สึกที่อยู่ในขยะด้วย เมื่อเขาสัมผัสถึงของสิ่งนั้นแล้ว เขาก็จะรู้สึกได้ถึงพลังที่สิงสถิตในของสิ่งนั้นด้วย ซึ่งมันไม่ใช่พลังของความแค้นมันคือพลังแห่งความห่วงใยและเขาอยากจะประคบประหงมให้ดีนั่นเอง มันก็เป็นพลังแห่งความหวังจากตัวของรูโดด้วย มันก็เลยเป็นการบอกเป็นในๆเมื่อเราได้ผ่านเรื่องราวไปนั่นคือ ความแค้นมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถแก้ไขได้ แต่ความเข้าใจ ในโลกใบนี้การเดินทางของรูโดนั่นแหละคือรูโดยังไงก็ต้องมีความแค้นจากสิ่งที่เขาได้พบได้เจอในเรื่องราวแต่ว่าความแค้นนั้นจะไม่ทำให้เขาไปถึงจุดหมายสิ่งที่จะทำให้รูโดไปถึงจุดหมายนั่นคือความเข้าใจในโลกใบนี้และความเข้าใจนี่แหละทำให้รูโดนั้นไปพบเจอกับการเดินทางการต่อสู้และการเปิดเผยเรื่องราวของโลกใบนี้และการเดินทางนี้แหละจะทำให้รูโดไปพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้ผู้ชมไปดูกันเองกับเรื่องราวของกาจิอุตะและนี่คือหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำประมาณนี้กับเรื่องราวของหนึ่งในแอนิเมชันที่ผมอยากให้ผู้ชมจับตามองไปอีกยาวๆเลยกับเรื่องของกาจิอิคุตะเพราะนี่จะเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่น่าติดตามและจะเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่น่าติดตามไปในระยะยาวและอาจจะเป็นหนึ่งในการ์ตูน mainstream ในอนาคตก็ได้ในอนาคตก็รอติดตามกันไปนะครับเพราะนี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่ผมไม่อยากให้คนพลาดจริงๆกับหนึ่งในแอนิเมชันดีๆแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องกาจิอุคุตะนั้นก็สามารถรับชมได้และผ่านทางแอปพลิเคชันไหนได้บ้างหรอก็สามารถดูได้ผ่านทางช่องทาง YouTube ของทาง Ani-One Asia AniOneThailand iQIYI bilibili True Now True ID และทาง Netflix นะครับก็7ช่องทางนี้ผู้ชมสะดวกในช่องทางไหนก็สามารถไปรับชมกันได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุณไม่ผิดหวังกับการดูการ์ตูนเรื่องนี้อย่างแน่นอนก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้ก็แล้วกันแล้วก็ถ้าใครมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องกาจิอุกุตะเรื่องราวของการแบ่งชนชั้นขยะความแค้นการเดินทางและการเปิดเผยเรื่องราวของโลกใบนี้ทุกคนมีความรู้สึกยังไงบ้างสามารถพิมพ์กันได้เลยใต้คอมเมนต์ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าผู้ชมมีความรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องกาจิอิคุตะนะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องเราได้ผ่านทางการกดไลค์กดแชร์และการติดตามให้กับช่อง Vind to Go นะครับเพราะทุกการกดไลค์กดแชร์และการติดตามจะทำให้ช่องเราเติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้นโดยที่พวกคุณไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวแต่ว่าถ้าพวกคุณชอบในคลิปนี้และชอบในช่องผมอยากให้ช่องผมเติบโตได้อย่างมากยิ่งขึ้นก็สามารถสนับสนุนเราได้ผ่านทางระบบ Super Thanks Super Sticker Donation ผ่านทาง TipMe Donation ที่คุณเห็นไปก่อนหน้านี้เลยขอบคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยที่สนับสนุนเรามาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้ถึงจะจุดนี้ขอบคุณและบายครับ